ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็มาเริ่มที่การเข้าเฝ้าของริมุรุต่อเลยนะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มสุดท้ายของวันนี้ นอกจากดีซาร์แมนกับไฮออกแล้ว เทนพอพฤกษา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธ์จูล่าเทมเพสเองก็มาทักทายด้วยเช่นกัน ถึงอย่างนั้นในความเป็นจริงคนที่อยู่ตรงนั้นคือเหล่าน้องสาวของคุณเทนี่ ไทอากับโดลิสซึ่งเป็นไลแอดริมุรุคิดว่าเอาเถอะ ก็เทนขยับตัวไปไหนไม่ได้นี่นะ ช่วยไม่ได้ อีกอย่างไลแอดก็เป็นตัวแทนของเทนด้วย ไม่มีปัญหาอะไรเป็นพิเศษ แล้วอีกอย่างริมุรุก็ไปเที่ยวหมู่บ้านของเทนบ่อยๆด้วย และยังสามารถส่งน้ำผึ้งคุณภาพสูงมาจากหมู่บ้าน ซึ่งเซกิออนกับอาบิโตะปกปักรักษาอยู่ได้แล้วด้วย ด้วยเหตุนั้นการเข้าพบในครั้งนี้จะเป็นการเริ่มด้วยบรรยากาศที่ผ่อนคลาย แล้วพวกเขาเลยพูดว่าไม่ได้พบกันเสียนานเลยนะคะ ท่านริมุรุ วาระนี้พวกเราขอแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสที่ท่านได้เป็นจอมมารแล้วค่ะ จากนี้ไปก็ขอความกรุณาพิทักษ์คุ้มครองพวกเราด้วยเถิด ทั้งสองกล่าวทักทายด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอย่างไม่คิดมาก ท่าทีแบบนั้นช่วยได้มากเลยสำหรับริมุรุ พวกเขาจึงคุยเรื่องสารทุกข์สุขดิบกันในช่วงนี้กัน ดูเหมือนว่าในปัจจุบันจะไม่มีปัญหาที่โดดเด่นอะไร ถ้าจะยกตัวอย่างขึ้นมาพูดก็คงเป็นการเดินทางลำบากขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากแกนเวทในมหาพงไพรแห่งจูล่าเบาบางลง ถึงแม้ริมุรุจะสัมผัสได้ถึงพลังเวทอันทรงพลังเช่นเคย จากทั้งคู่ซึ่งเหมือนกับคุณเทนี่เปียบ แต่กระนั้นพวกเธอก็ยังได้รับผลกระทบจากความเข้มข้นของแกนเวทที่ต่ำลง ความจริงแล้วร่างกายของโดลิสที่ริมุรุเห็นอยู่ตรงนี้เลือนลาง พอริมุรุได้ฟังเช่นนั้น เขาเลยพูดขึ้นมาว่า อย่างนี้นี่เอง ฉันไม่ได้คิดไปไกลถึงขนาดนั้นสินะ นี่คงเป็นผลกระทบจากการกางเขตแดนไว้บนทางหลวง คิดหาทางแก้ไขคงจะดีกว่า พอริมุรุพูดเช่นนั้น เหล่าพี่น้องทั้งสองก็เลยพูดขึ้นมาว่า อะ ไม่ต้องหรอกค่ะ เพราะพวกเราไม่ได้มีปัญหากับมันถึงเพียงนั้น พวกเราพี่น้องใช้แกนเวทสร้างร่างเวทขึ้นมาเลยแค่รับอิทธิพลได้ง่ายเท่านั้นเองค่ะ ยิ่งกว่านั้นนะคะ ท่านริมุรุ พวกเรามีเรื่องสำคัญจะพูดค่ะ ปัญหาความเข้มข้นของแกนเวทต่ำลงเป็นเรื่องเล็กน้อย ทั้งคู่กล่าวเช่นนี้ พวกเธอบอกว่าอสูรที่ได้รับผลกระทบมีน้อย และสำหรับไดแอดซึ่งใช้แกนเวทเป็นอาหาร นอกเหนือจากเทนแล้วเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไร เนื่องจากพวกเธอเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้ว ตามกำหนดการของวันนี้ พวกเขาจึงย้ายสถานที่ไปคุยกันที่อื่น แล้วคืนวันนั้นก็ได้จัดเวลาต่างหากสำหรับการรับฟังคำปรึกษาของทั้งคู่ และในทันทีที่ริมุรุเข้าไปในอีกห้องในคืนนั่นเอง และพวกเธอเลยพูดขึ้นมาว่า เรื่องที่ว่าจะปรึกษานะคะ พวกเราต้องการรับใช้ท่านราชนีพูดผู้สง่างามอย่างเช่นเดียวกันกับเท่นพี่ค่ะ ทั้งสองประสานเสียงกล่าวออกมาถึงจะป่านนี้แล้วก็ตามสิ่งที่ริมุรุสงสัยนั้นคือสัญญานามที่เรียกว่าราชนีพูดมันเป็นสัญญานามที่ยิ่งใหญ่ไม่เข้ากันกับเยเปียกนั่นเอาเสียเลยอีกอย่างยังมีคำว่าสง่างามอีกใบหน้าที่ยิ้มแย้มที่ไร้เดียงสาของรามาริสลอยขึ้นมาในหัวสมองของริมุรุ ไม่เลยไม่ใช่แบบนั้นเลยริมุรุคิดว่าภาพลักษณ์ของรามาริสที่ริมุรุมีกับทั้งคู่มีต้องไม่ตรงกันอย่างแน่นอนประเด็นนี้เท่านี้ที่ริมุรุมั่นใจแล้วริมุรุก็พลางคิดอีกว่าถ้ารามาริสสง่างามคุณชิสุที่เป็นต้นแบบร่างของเขาก็คงบรรยายว่าเช่นเช่นเทพธิดาได้กำมังเพราะขนาดระยะนี้จะเริ่มเห็นจนชินตาแต่บางทีตัวริมุรุเองก็เคยมองจนเคลิ้มเหมือนกันความเห็นนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ริมุรุกับเบนิมารุหรือชิออน ที่ตามมาด้วยกันเองก็มีความคิดเช่นเดียวกันทว่าไลอากับโทริสนั้นไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ และสองพี่น้องก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่านี่ไม่ได้เป็นเจตนาของพวกเราเท่านั้นแต่ยังเป็นเจตนาของเทนโดยรวมทั้งหมดค่ะ และพอถามดูก็พบในเมืองนี้ท่านรามาริสได้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วซึ่งหากเป็นเช่นนั้นพวกเราเองก็ประสงค์ที่จะทำคุณประโยชน์ให้กับท่านผู้นั้นทั้งสองสลับกันร้องขอว่าอยากจะรับใช้รามาริสไม่ใช่ตัวริมุรุจะให้คนอื่นยืนการว่าจะไปอยู่กับนายคนอื่นดีกว่ามาเป็นบริวารของตนก็ยังไงยังไงอยู่ อีกอย่างคุณเทนี่ที่เป็นพี่สาวของพวกเธอเองก็รับใช้รามาริสอยู่ด้วยไม่มีเหตุผลที่ให้คัดค้าน แล้วริมุรุก็เลยพูดขึ้นมาว่าเออไปถามเจ้าตัวดูไหมล่ะ พอริมุรุถามมาเช่นนั้นพวกเธอเลยทำท่าตกใจแล้วพูดว่าเอ๊ะจะดีเหรอคะ ด้วยเหตุนี้พวกริมุรุจึงไปหารามาริสกันที่นั่นเบเลต้ากำลังทำงานต่อไปอย่างเงียบๆขณะที่คุณเทนี่กำลังวุ่นวายอยู่กับการดูแลรามาริสริมุรุที่เห็นเช่นนั้นเลยคิดว่าเฮ้อท่าทางเบเลต้ากำลังลำบากนะเนี่ยพอริมุรุคิดอย่างนั้นปุ๊บก็ได้มีเสียงของสองพี่น้องนั้นพูดขึ้นมาว่า เฮ้อว่าแล้วเชียวว่าท่านแล้ว เฮ้อว่าแล้วเชียวว่าท่านรามาริสช่างสง่างามงดงามไม่เปลี่ยนแปลงท่วงท่ามีความเป็นผู้ดีช่างเป็นคุณเหมาะสมแก่การเป็นนายของพวกเราจริงๆค่ะ ก่อนหน้านี้พวกเธอเองก็เป็นแบบนี้ทันทีที่เห็นรามาริส ไทอากับโดริสก็เริ่มร้องไห้เป็นวักเป็นเวรส่วนเทนี่ที่มองพวกเธอแล้วพยักหน้างึกงักว่าเข้าใจ ส่วนตัวริมุรุแล้วเขาคิดว่าไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าคนพวกนี้พูดถึงใครกันอยู่กันแน่โดยเฉพาะคำว่ามีความเป็นผู้ดีริมุรุหามันจากรามาริสเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลย แล้วต่อมารามาริสเลยเข้ามาพูดกับริมุรุว่าได้ยินไหมนี่เดี๋ยวเถอะเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมล่ะเจ้าคงมองข้าใหม่แล้วสินะ รามาริสเชิดคางสูงแล้วโอ้อวดริมุรุริมุรุที่เห็นเช่นนั้นเลยคิดว่าหนวกหู เธอบินวนไปรอบตัวริมุรุแล้วดีอกดีใจสุดๆแล้วพูดว่าไงล่ะ ริมุรุเองก็คิดว่าเฮ้ยช่างมันเถอะข้าโดนชมใครล่ะจะไม่ชอบแต่ก็นะถ้าทางแบบนี้ไม่ถึงกับต้องฟังคำตอบก็คงจะรู้ดีแล้วริมุรุก็เลยพูดกับรามิลิสว่าเธอจะเอายังไงรามิลิสดูท่าไม่ใช่แค่สองคนนี้แต่ชาวเทนทุกคนเองก็อยากรับใช้เธอนะ รามิลิสที่ได้ยินเช่นนั้นเธอเลยพูดว่าเอ๊ะแต่ว่า รามิลิสก็พูดค้างไว้เธอเองก็คงตระหนักถึงจุดยืนที่ว่าตัวเองมาขออาศัยอยู่เธอจึงมองริมุรุอย่างลังเลดังนั้นริมุรุจึงยื่นมือเข้าช่วยเธอถ้าให้ย้ายเข้าไปอยู่ในเขาวงกตของเธอล่ะเธอย้ายสถานที่ลี้ภัยของพวกมนุษย์สัตว์ได้ง่ายๆงั้นก็ย้ายหมู่บ้านของพวกเทนคงไม่ยากนี่ หรือว่าสถานที่อยู่ห่างไกลกันเกินไปเลยทำยากกันนะ ถึงริมุรุจะรู้สึกว่าเธอเคยบอกว่าสามารถสร้างเขาวงกตได้จากทุกที่ก็เถอะ พอรามิลิสได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นเธอเลยพูดว่าได้เหรอถ้างั้นอย่างนั้นพรุ่งนี้ข้าจะไปที่นั่นละกันถ้ายืมพลังของอาจารย์แล้วก็จะขยายเขาวงกตก็ง่ายนิดเดียวข้ารู้สึกว่าพลังของข้าก็เพิ่มขึ้นด้วย เรามีชั้นที่ว่างอยู่ทำเป็นชั้นป่าก็ดีนะ รามิลิสตอบรับข้อเสนอของริมุรุด้วยใบหน้ายิ้มแป้นถึงจะรู้สึกสงสัยกับคำพูดที่ว่าถ้ายืมพลังของอาจารย์อยู่นิดหน่อยก็เถอะแต่คงไม่เป็นไรหรอก และต่อมาเทนี่ที่เป็นพี่สาวของพวกเธอเลยพูดว่าแต่ว่าในฐานะที่เป็นผู้อาศัยอยู่ในมหาพงไพรแห่งจูล่าแล้วก็ควรอยู่ในอาณัติของท่านริมุรุไม่ใช่หรือคะ ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่ายังข้องใจอยู่จริงๆด้วยคุณเทนี่แสดงท่าทางความเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องนี้แต่สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความคาดหวังเห็นได้ชัดว่าเธอคิดอยากจะอยู่ร่วมกันกับพวกน้องสาวถึงจะบอกหลายครั้งแล้วก็เถอะริมุรุไม่มีเหตุผลอะไรที่จะคัดค้านตามความเป็นจริงแล้วภายในเขาวงกตก็คือเขตแดนของรามิลิส มันเป็นเขตพื้นที่พิเศษซึ่งมีเขตที่ริมุรุมอบหมายให้ดูแลเป็นสถานที่อาศัยของรามิลิสอยู่ในเวลาเดียวกันดังนั้นริมุรุจึงคิดว่าควรยอมรับสิทธิสภาพนอกอาณาเขตบนพื้นที่ในเขาวงกตที่รามิลิสดูแล ริมุรุอธิบายเรื่องนั้นแล้วประกาศตอนนี้จะไม่เอาเรื่องย้ายที่อยู่มาเป็นประเด็น บริวารจะเป็นอมตะภายในเขาวงกตอีกอย่างริมุรุคิดว่าดีแล้วที่รับใช้นายคนเดิมซึ่งเสนอเช่นนั้นไป ต่อมาพวกเธอเลยพูดว่าพวกเราเผ่าเทนและเผ่าไดแอดประสงค์จะย้ายถิ่นอาศัยไปอยู่ในการคุ้มครองของท่านรามิลิสค่ะพวกเราทราบว่าเป็นเรื่องเอาแต่ใจแต่ท่านจะอนุญาตพวกเราได้หรือไม่คะไทอากับโดริสกำลังขอร้องริมุรุแน่นอนว่าริมุรุอนุญาตและแล้วพวกริมุรุก็เริ่มดำเนินการย้ายหมู่บ้านของเผ่าเทนไปอยู่ในเขาวงกตของรามิลิสสถานที่คือชั้นใต้ดินที่ เก้าสิบห้า ซึ่งเป็นชั้นที่เหล่ามนุษย์สัตว์ใช้เป็นที่ลี้ภัยซึ่งเดิมทีมันเป็นชั้นที่กินอาณาเขตบริเวณกว้างอยู่แล้วและถูกตั้งค่าให้เป็นพื้นที่วงกลมเส้นผ่านจุดศูนย์กลาง ห้า กิโลเมตรดังนั้นพื้นที่จึงมีเหลือเฟือ และอีกเหตุผลหนึ่งคือริมุรุตั้งใจจะสร้างสถานที่พักผ่อนอยู่ตรงชั้นนั้นอยู่แล้วเลยคิดว่าจะประจวบเหมาะอยู่พอดีนอกจากนี้ยังได้สัมผัสธรรมชาติของป่าเขาสถานที่สำหรับผ่อนคลายจะไม่มีวิวทิวทัศน์เลยก็คงไม่ได้ด้วย การย้ายทำได้โดยง่าย รามาริสร้างประตูเขาวงกตไปยังหมู่บ้านแล้วย้ายพวกเขามาทั้งๆอย่างนั้นเลย ถึงการเคลื่อนย้ายเทนจะกินเวลา แต่เนื่องจากเปิดประตูไว้ตรงหน้า แต่ละตนจึงทำได้ง่ายขึ้น แล้วรามาริสก็ได้บริวารเพิ่ม และขณะเดียวกันมันก็นำไปสู่ความมั่นคงของเขาวงกตด้วย การควบคุมแกนเวทและพื้นที่นั่นทำได้ง่ายมากขึ้น สำหรับเทนแล้วสิ่งนี้เหมือนกับขอพรแล้วสมหวังทันใจ ดูเหมือนว่าความเข้มข้นของแกนเวทสูง ทุกคนจึงอยู่อาศัยได้อย่างกระปรี้กระเปร่า พวกมนุษย์สัตว์ทุกตนที่อาศัยอยู่ในที่อยู่ชั่วคราวก็ไม่มีใครบ่น ดังนั้นคงเป็นเรื่องธรรมดา เพราะโดยพื้นฐานแล้วเทนเป็นพวกรักสงบ ตามปกติเมื่อหลับอยู่ก็เห็นเป็นเพียงแค่ต้นไม้เท่านั้นเอง อีกอย่างพวกมนุษย์สัตว์สักวันพวกเขาก็ต้องกลับไปยังอาณาจักรสัตว์ยูราซาเนีย ถึงผู้อยู่อาศัยจะเพิ่มขึ้น พวกเขาก็คงไม่ได้ใส่ใจมากนักหรอก กลับกันสภาพแวดล้อมอยู่สบายขึ้น คงยินดีต้อนรับอยู่เสียด้วยซ้ำ ดูเหมือนจะมีสัญญากับไดแอดทุกคนว่าช่วยให้การดูแลเขาวงกตด้วย หรือจะพูดให้ถูกคือทางไดแอดขอร้องมาเองว่าอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์ ต่อมาเทนี่ที่เป็นพี่สาวได้พูดว่า ในเมื่อกรุณาสร้างดินแดนสวรรค์ให้กับพวกฉันที่นี่แล้ว เรื่องแค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ นั่นเป็นคำกล่าวของคุณเทนี่ เหล่าพี่น้องกับเทนทุกตนก็ต่างก็พยักหน้าตามคำพูดนั้น แล้วพวกริบรุก็ได้คนร่วมมือเพิ่มโดยไม่คาดคิด ด้วยเหตุนี้ภายในเขาวงกตจึงมีป่าไม้เล็กๆอยู่ด้วย เนื่องจากชั้นที่ เก้าสิบห้า เป็นชั้นลำดับเลขที่ห้า จึงย่อมเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย และอย่างไรเสีย ชั้นเขาวงกตก็ยังมีเหลือเฟืออยู่แล้ว ริบรุจึงตัดสินใจว่าตั้งแต่ชั้นที่ เก้าสิบเอ็ด จนถึงชั้นที่ เก้าสิบสี่ จะให้เป็นโกดัง ทุ่งดอกไม้และโรงงานแปรรูป ถ้าจะให้เล่าเป็นแบบรูปธรรมคือ ชั้นที่ เก้าสิบเอ็ด เป็นคลังเก็บหินแร่โลหะ ชั้นที่ เก้าสิบสอง เป็นโรงงานผลิตโลหะเวท ชั้นที่ เก้าสิบสาม เป็นทุ่งดอกไม้ และชั้นที่ เก้าสิบสี่ เป็นโรงงานแปรรูปทำน้ำผึ้ง เนื่องจากสามารถไปได้จากชั้นที่ เก้าสิบห้า โดยตรง จึงมีข้อดีเรื่องการเดินทางสะดวกสบายด้วย ที่ใจกลางมีจุด set point และยังมีประตูไปสู่ชั้นต่างๆ รวมถึงบันไดต่อไปยังชั้นเบื้องล่าง เป็นโครงสร้างแสนสะดวกฉบับเขาวงกต ซึ่งสร้างโดยไม่สนใจของกฎฟิสิกส์โดยสิ้นเชิง แถมยังมีระบบที่ถ้าเคลียร์บอสชั้นที่ เก้าสิบ ได้ บันไดที่ต่อเนื่องไปยังชั้นที่ เก้าสิบห้า จะปรากฏขึ้นด้วย ริบุลงความคิดเห็นว่าในเมื่อมาจนถึงตรงนี้แล้ว จะโดดข้ามไปสักหน่อยก็คงไม่มีปัญหา จากนั้นตั้งแต่ชั้นที่ เก้าสิบหก ลงไปจะเป็นด่านนรกสุดยากต่อเนื่อง แน่นอนคนเราจะต้องพักผ่อนก่อนไปท้าทายด่านแบบนั้น นอกจากนี้คงจำเป็นต้องตรวจเช็คอุปกรณ์อย่างละเอียด ริบุรุเขาติดตั้งประตูไว้ด้านหน้าบันไดที่ทอดลงไปยังชั้นใต้ดิน ไม่ลืมที่จะเขียนคำเตือนไว้ว่า จากนั้นก็จัดโรงเตี๊ยมกับร้านขายอาวุธยุทธภัณฑ์บริเวณประตู โรงเตี๊ยมเชื่อมต่อกับประตูพื้นที่ปลอดภัยของแต่ละแห่ง ดูเหมือนภายในเขาวงกตประตูจะเชื่อมต่อไปที่ไหนก็ได้ สะดวกมากจริงๆในเวลาแบบนี้ อีกอย่างร้านขายอาวุธจะวางขายยุทธภัณฑ์ล้ำค่าที่หาซื้อได้แค่ที่นี่เท่านั้น เนื่องจากลูกค้าคงแทบไม่มา เห็นทีคงต้องกลายเป็นร้านค้าที่ทำเป็นงานอดิเรกแน่ๆ แล้วริมุรุก็พลางแอบคิดว่าแอบเอาผลงานของตัวเองไปวางขายด้วยดีไหมนะริมุรุเขาเพ้อฝันและคิดว่าจะเอาแผนนี้ไปหารือกับโยไมได้แล้ววันนี้หลังจากการเข้าเฝ้าริมุรุก็ลงเอยด้วยการช่วยเหลือพวกลาบริสย้ายที่อยู่อาศัยอย่างเร่งด่วน ด้วยประการฉะนี้หลังจากนั้นก็ก่อเกิดนครแบบป่าแห่งหนึ่งขึ้นบนชั้นนี้ นครมายาอันรุ่งเรืองที่ถูกเรียกขานว่าลาบรินนครวงกตซึ่งจะให้การเยียวยาและพลังที่มากขึ้นสำหรับผู้ที่ฝ่าฟันดันเจี้ยนมาถึงชั้นที่นี่ได้ทว่าริมุรุในตอนนี้ยังไม่ได้เพ้อฝันไปไกลถึงขนาดนั้น แล้วเรื่องราวของวันนี้ก็ได้จบลง แล้ววันรุ่งขึ้นก็ได้มาเยือน ดูเหมือนว่ากำหนดการของวันนี้ จะเป็นลำดับของเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆ และยังเป็นบรรดาคนที่กุมอิทธิพลมากที่สุด แม้ในหมู่ที่มาใหม่ด้วยกัน นั่นแปลว่าริมุรุอาจถูกจดจดจ้องจ้องสังเกตการอีกก็ได้ พอนึกแบบนี้ริมุรุก็ได้ยินเสียงโหวกเวกดังมาจากด้านนอกห้องเข้าเฝ้าท่าทางจะมีสองเผ่าต่อล้อต่อเถียงกันอยู่ ชูนะก็ขมวดคิ้วอย่างไม่สบอารมณ์ ส่วนชิออนก็กำลังข่มโทสะด้วยแววตามึ่งทึ่ง ริมุรุที่เห็นท่าทางเช่นนั้นก็เลยคิดในใจว่าให้ตายสิ ถ้าจบลงได้โดยไม่มีเรื่องก็คงดีอยู่หรอก ผู้ที่เข้ามาคือเผ่ากอสเผ่าศีรษะวัว และเผ่าเมตรศีรษะม้า ต่างฝ่ายต่างพานักรบเยาว์วัยประมาณสิบตน แล้วคอมเมนต์ใส่กัน ดูท่าสองเผ่านี้จะไม่ถูกกันเขายังทำสงครามต่อเนื่องกันมามากกว่าร้อยปีแล้วด้วย ดังนั้นครั้งนี้เองทั้งสองฝ่ายคงเถียงกันว่าใครจะได้เข้าเฝ้ากันก่อนกำมัง เป็นอุบายที่จะรับการคุ้มครองก่อนเพื่อจะชิงจุดยืนให้ได้เปรียบแล้วนะริมุรุก็คิดว่าจะเป็นอย่างไหนก็ไม่อยากไปพัวพันด้วยเลย เรื่องนี้ช่างน่ารำคาญสำหรับตัวเขา แม้แต่ยามนี้เอง พวกเขาก็แผ่บรรยากาศที่ทำท่าเหมือนจะเริ่มวิวาทกันเผ่าทั้งสองยืนอยู่เบื้องหน้าของริมุรุพลางข่มขู่กันและกัน ด้วยความที่เป็นเผ่าพันธุ์ชั้นสูงของมหาพงไพรแห่งจูล่า พวกเขาจึงมีท่าทีใจกล้าไม่เกรงกลัว และแล้วมนุษย์มารที่มีศีรษะวัว เป็นคนเอ่ยปากพูดก่อน เขาพูดว่าไงจอมมารเอ๋ย พวกข้ามีประโยชน์ในการรบมากกว่าเลยนะเออ ถ้ามาเป็นพันธมิตรกับพวกเราเผ่ากอสแล้ว พวกเราก็ข่มทั้งป่าได้เลย พอเก็บกวาดพวกเผ่าเม็ดกากๆตรงนั้นได้แล้ว ในป่านี้ก็ไม่มีเผ่าไหนที่เป็นศัตรูกับพวกเราได้หรอก ท่าทางจะเป็นเผ่าที่มีฝีมืออยู่ เขาคุยโว้ใหญ่โตโดยไม่สั่นกลัวริมุรุเลย ไม่สิ พวกเขามีปริมาณแกนเวทที่เหนือกว่าออเกอร์ และดีซาร์แมนในตอนแรกเสียอีก ต่อให้ประเมินอย่างต่ำก็มีตัวตนที่ถึง rank A ปนอยู่ด้วย พวกเขามีฝีมือพอสมควร กับที่รบมาหลายร้อยปีแน่นอน ถ้าแค่เรื่องความสามารถในการต่อสู้อย่างเรียบง่าย ก็คงอาจว่าเป็นความจริงว่าแข็งแกร่งที่สุดในมหาพงไพรแห่งจูล่าแล้วทว่าก่อนที่ริมุรุจะทันตอบคำถาม มนุษย์มารหัวม้าอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ออกอาการเดือดดาล เฮ้อ ไอ้โง่ในเมื่อเป็นจอมมารตาก็ย่อมมีแววอยู่แล้ว ไม่มีอะไรต้องลังเลจงร่วมมือกับพวกเราเผ่าเมสเสีย ไม่ใช่แค่เจ้าก๊อตตรงนี้ พวกเราสังหารพวกอสูรที่ต่อต้านจนเหี้ยนให้ดู ทางนี้เองก็พ่นถ้อยคำรุนแรงออกมาเช่นกัน พวกที่มาช่างร้อนแรงชวนอึดอัด หรือจะพูดให้ถูกคือช่างน่ารำคาญจริงๆ จนริมุรุคิดว่าอีแบบนี้และบีดแมนที่ไม่ได้โดนรูปลักษณ์ภายนอกของเขาหลอกก็ยังเก่งกว่าเลย ระหว่างนั้นริมุรุก็เอะใจสิ่งหนึ่งขึ้นมาได้ จริงอยู่ที่น่ารำคาญ หากชั่วขณะที่ริมุรุมองพวกนี้ก็เกิดความคิดหนึ่งบังเกิดขึ้นในหัวสมองของเขา ใช่แล้ว ถ้าพูดถึงเขาวงกตก็ต้องพูดถึงมิโนทอร์ มิโนทอร์ อสูรกายศีรษะวัวอันโด่งดัง อสูรกายแห่งเขาวงกตในเทพกาลนามกรีก มันเคยถูกเข้าใจว่าเป็นเรื่องเล่าขานในตำนาน แต่ต้นศตวรรษ ยี่สิบ ราชวงศ์โคนอสอสก็ถูกขุดค้นพบจริงๆ บนเกาะคีตได้ยินว่าพระราชวังนี้มีโครงสร้างซับซ้อน ยิ่งภายในใต้ดินก็ดูเหมือนกับเขาวงกต แต่เอาเถอะอสูรกายศีรษะวัวมีตัวตนจริงหรือไม่ก็แล้วแต่ ทุกหนแห่งของวังมีจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับโคตัวผู้อยู่เต็มไปหมด เหมือนเป็นของตายที่มีมิโนทอร์จะโผล่มาในเขาวงกตใต้ดิน และเผ่าก๊อตที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ก็มีรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกับมิโนทอร์ที่ใครต่างก็จินตนาการไว้ หนึ่งในนั้นเจ้าคนร่างใหญ่ที่น่าจะเป็นหัวหน้าท่าทางเหมาะกับบทบาทนี้ เลยไม่ใช่เหรอริมุรุก็นึกแบบนี้ สิ่งที่มีไม่พอใน dungeon ของพวกริมุรุคือบอส พวกริมุรุทำเพียงแค่วางตำแหน่งอสูรที่โดดเด่น ไว้ที่ชั้นที่สิบกับยี่สิบและสามสิบเท่านั้นเอง ถ้าเป็นหมอนี่ก็มีดีพอที่มอบหมายชั้นที่สี่สิบหรือห้าสิบได้ริมุรุก็คิดเช่นนั้น อยากได้ตัวยังไงริมุรุก็อยากแต่งตั้งให้เขาเป็นบอสชั้นเขาวงกตให้ได้ ความรู้สึกนี้พุ่งพล่านขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ทว่าความจงรักภักดีต่อริมุรุของอสูรเหล่านี้กลับดูต่ำเตี้ย ผิดกับความรู้สึกนั้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือ อารมณ์เหมือนว่าได้นายจ้างที่ดีๆแล้วด้วย นอกจากนั้นยังเห็นได้ชัดแจ่มแจ๋วว่าคิดจะใช้ประโยชน์จากพวกริมุรุกำจัดอีกฝ่าย ถ้าว่าง่ายกว่านี้ก็ดีสิริมุรุก็อดคิดเช่นนี้ไม่ได้ ดังนั้นริมุรุจึงปล่อยจิตคุกคามแห่งจอมมารออกมาเล็กน้อย เท่านี้พวกเขาก็คงรู้สึกถึงความสุดยอดของริมุรุแล้วยอมเชื่อฟัง แต่ทว่ามันกลับเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิด เฮ้ยเจ้าพวกนี้ท่าทางไม่ได้รู้สึกตัวกันเลยสักนิด ทั้งที่อยู่ต่อหน้าเขาแท้ๆแต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังเอาแต่เขม่นใส่กันและด่าทอกัน ถึงจะหักดิบไปหน่อยแต่ทำให้ท้อแท้แล้วทำให้ยอมศิริราบโดยดีไหมนะ ขณะที่ริมุรุกำลังคำนวณผลดีผลเสียอยู่นั่นเอง ก็ได้มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า พวกแกต่อหน้าราชาของพวกเราจะไร้มารยาทก็ให้มันน้อยๆหน่อย ริกรูโดคนนี้จะสั่งสอนให้รู้จักที่ต่ำที่สูงเอง ริกรูโดก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าวพลางเบ่งมัดกล้ามของเขา ในยามปกติริกรูโดจะเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยน และขยันทำงานการเมืองของเมืองนี้อยู่เสมอ แต่พอริมุรุรู้ว่าเขาแอบฝึกฝนร่างกายอยู่ลับๆ ความจริงแล้วเขาแข็งแกร่งกว่าคนหนุ่มอย่างกอบตะหรือริกุรุเสียอีก ก่อนหน้านี้เองเขาก็เสนอตัวไปโจมตีสกัดพวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์ด้วย เป็นอีกคนที่มีอีกด้านเป็นสายต่อสู้พอตัว จากการวินิจฉัยของริมุรุเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าหัวหน้าเผ่าของทั้งสองเผ่านี่อีก แล้วทั้งสองเผ่าเลยพูดขึ้นมาว่า ว่าไงนะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุญมาทำเป็นพูดดี ไอ้พวกประจบประแจงจอมมารท่าทางจะอ่อนแออย่ามาหยามกันนะเว้ย เคยมีคนที่ดูถูกริมุรุอยู่เหมือนกัน แต่มีแค่เจ้าพวกนี้ที่อาการหนักขนาดนี้ ก่อนหน้านี้แค่ปล่อยจิตคุกคามแห่งจอมมารเบาๆ พวกอสูรก็ยอมเชื่อฟังแล้วแท้ๆ ดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้จะเลี่ยนพุ่งพลาดเกินไป จนขาดความสามารถในการอ่านดูบรรยากาศในที่สุด ถึงริมุรุจะเคยคิดว่าการโดนดูถูกจะยิ่งดีกว่าการโดนหวาดกลัวแบบพิลึกพิลึก แต่อาจต้องคิดใหม่แล้วว่ามันจะแย่ขนาดนี้ แต่ก็นะ แต่ถ้าเจ็บตัวกันสักหน่อยก็คงจะว่านอน แต่ถ้าเจ็บตัวกันสักหน่อยก็คงจะว่านอนสอนง่ายขึ้นเองแหละริกูรูโดมองหน้าริมุรุริมุรุก็พยักหน้า แล้วขณะที่ริมุรุกำลังอนุญาตนั่นเอง ก็ได้มีเสียงขึ้นมาว่า อะไรนะ นี่มันให้ตายสิต้องยุ่งยากกันสักหน่อยแล้วสินะฮึคงไม่มีปัญหาหรอกมั้งริมุรุสัมผัสได้ถึงแรงกดดันอันทรงพลังจากนอกเมือง เขตแดนที่ชูนะกางไว้ถูกทำลาย จากนั้นก็สัมผัสได้ถึงออร่าขนาดยักษ์กลิ่นอายของอสูรที่มีพลังมหาศาล ไม่สิมนุษย์มารต่างหาก เมื่อพิจารณาจากกลิ่นอายแบบโจมตีเช่นนี้แล้ว ท่าทางจะไม่ได้มาสานสัมพันธ์ฉันมิตรกัน กอนเลเมสซึ่งไม่ได้เอะใจถึงจิตคุกคามของเรมูรุเอง ก็รู้สึกตัวทำหน้าซีดเผือด แล้วพวกเขาเลยพูดขึ้นมาว่าพพลังอะไรกันเนี่ยนะนี่มันคุณจอมมารอีแบบนี้ไม่ใช่ว่าจอมมารคนอื่นโจมตีหรอกเหรอกอนเลเมสเอ่ยแบบตัวสั่นๆ จนบัดนี้มหาพงไพรแห่งจูล่าได้รับการปกป้องโดยข้อตกลงระหว่างจอมมารถึงจะทำเป็นแน่แต่ท้ายที่สุดก็คงเป็นพวกหลังเขา ดูเหมือนพวกเขาจะเป็นต้องตระหนักถึงความสามารถจริงๆของพวกตนเอง เมื่ออยู่ต่อหน้าเบื้องหน้าของภัยคุกคามจริงๆสำหรับริบูรุนี่ไม่ใช่เวลามารับมือกับพวกปลาซิวปลาสร้อยแบบนี้แล้ว แม้จะทิ้งไอเดียเรื่องบอที่ตามฝันได้ยาก แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่มาพูดถึงเรื่องเช่นนั้น ริบูรุเปลี่ยนร่างเป็นร่างมนุษย์อย่างรวดเร็วแล้วเรียกพวกเบเนบารุไปกันเถอะ แล้วพวกเขาขานตอบรับกลับมาว่าครับรับทราบ ริบูรุขอฟังคำตอบต่างๆแบบผ่านหูแล้วเริ่มต้นวิ่งไปยังทิศทางที่รู้สึกถึงกลิ่นอายขนาดยักษ์ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า